ขอพูดอะไรก่อนเปิดคลิปนะครับ คลิปนี้จะเป็นการอ่านนะครับผม ไม่ใช่การพากย์เหมือนที่ผมทำมา เออถ้าชอบแบบไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ เออสวัสดีครับทุกคน ผมก็มีอะไรจะมาพูด ก่อนไปรับชมคลิปสักหน่อยแล้วกัน เออคลิปนี้ผมได้อัดตอนที่ฝนตกนะครับ ก็อาจจะมีเสียงซ่าๆอะไรอยู่บ้างนะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันสำหรับใครที่อยากสนับสนุนค่าเน็ตนะครับผม ผมก็จะขึ้นเบอร์ให้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ของเราเนี่ยนะครับ ขอให้ทุกคนรับชมคลิปอย่างมีความสุขนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย วันนี้เอาของ drop แบบใหม่มาละ ช่วยประเมินให้หน่อยได้หรือเปล่า แตงโมลูกนี่น่ะ อ๋อมันเป็นแตงโมที่ดีมากเลย สมกับเป็นคุณเลียวตาเลยนะคะ กรุณารอสักครู่นะคะ ตอนนี้ข้างหลังกำลังเตรียมการ เรื่องนั้นไม่จำเป็นหรอกนะ ตรงนี้ฉันจะเป็นคนตัดสินให้เอง คุณเอลิก้า ไหนดูสิ หืม ทั้งรสชาติหวานฉ่ำที่เติมเต็มหัวใจ พร้อมกับเนื้อสัมผัสที่สดชื่นนี้ อย่างกับยกหาดทรายกลางฤดูร้อนที่สว่างไสวไปด้วยแสงแดดอันเข้มข้นมาไว้ที่นี่เลยล่ะ แตงโมเจ้าเดียวกับหน่อไม้เลียวตาดนั่นสินะ ถ้าจากหน่อไม้ก็คือแตงโมเหรอ ฉันขอชิ้นหนึ่งสิ เดี๋ยวสิ หยุดนะ นี่มันของฉันนะ คุณเลียวตาแตงโมเลียวตานี่ก็ขอร้องละค่ะช่วยทำสัญญาพิเศษกับทางร้านของเราด้วยนะคะ เอ่อ อืม สุดยอดเลย ต่อจากหน่อไม้ก็เป็นแตงโม เลียวตาแบนได้ถูกก่อตั้งขึ้นมาแล้ว ดีละ เท่านี้ก็ได้แหล่งรายได้ดีๆมาอีกแล้ว คุณซาโต้ เออทททำอะไรเนี่ย อิลิน่า ก็แค่ชอบปฏิกิริยาน่ารักของคุณซาโต้เท่านั้นเอง จากตะลุงเนี่ยนะ น่าสนใจเหรอ แล้วมีธุระอะไรล่ะ อ๋อ ไม่มีอะไรนั่นสินะคะ แตงโมนั่นเป็นของ drop ที่เทโลโลชั้นที่ห้าใช่ไหมล่ะคะ แล้วคุณซาโต้ได้รับใบอนุญาตแล้วเหรอคะ ใบอนุญาตเหรอ ว่าแล้วเชียว คิดเรื่องนั้นไว้แล้วล่ะค่ะ ถ้างั้นฉันอิลิน่าจะทำการอธิบายให้นะคะ ใบอนุญาตนั้นตั้งแต่ชั้นที่หกเป็นต้นไป จะต้องมีสิ่งที่ใช้รับรองค่ะ ดันเจียนอื่นในโลกก็เหมือนกัน ตั้งแต่ชั้นที่ห้าลงไประดับความอันตรายจะเพิ่มขึ้น เพราะอย่างนั้นเมืองจึงมีมาตรการรับรองค่ะ ระบบที่ต้องมีการรับรองตั้งแต่ชั้นห้าเป็นพื้นฐานของเมืองไซโคล ถ้าไม่มีใบอนุญาตจะไม่รับซื้อของ drop ของชั้นที่ต่ำกว่านั้นค่ะ อย่างนี้นี่เอง พวกคนที่ไม่ยอมฟังเอาแต่เล็งราคาดีๆ ก็จะลง ถ้างั้นขอร้องอะไรหน่อยนะคะ คุณซาโต้ เพื่อร้านนกนางแอ่นหวนกลับแล้ว จะไม่ลองรับใบอนุญาตดูหน่อยล่ะคะ ถ้าเป็นตอนนี้ ยิ่งมีขาประจำที่ได้รับการรับรองมากเท่าไหร่แรงของร้านก็จะยิ่งสูงขึ้นนะคะ แต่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 ว่าสำหรับฉันแค่ชั้นห้าก็พอแล้ว ใกล้ไปแล้วนะถอยไปหน่อยสิ ใจร้าย เพราะอย่างนั้นคุณซาโต้ ช่วยเราหน่อยไม่ได้หรอคะ ฉันถ้ายังเป็นอย่างนี้ต่อไปแล้วก็ จะต้องถูกผู้หญิงหลอกเอาแน่ๆ เอ๊ะพะพวกต้มตุ๋นเหรอคะบอกฉันมาได้เลยค่ะฉันจะจัดการเอง เอมิลี่ ถ้าเป็นเอมิลี่แล้วก็ถึงจะหลอกอะไรฉันก็ยอมหมดเลยล่ะ คนคนนี้ไม่รู้คุณค่าของเงินเลยค่ะ เอาเถอะใบอนุญาตอาจจะจำเป็นก็ได้เออข้างล่างนี่สินะ ขอโทษนะครับสถานที่รับใบอนุญาตตั้งแต่ชั้นที่หกเป็นต้นไปคือที่นี่หรือเปล่าครับ ประสิทธิภาพล่ะ ถ้าถูกถามประสิทธิภาพกรุณาตอบอย่างนี้นะคะ เออ จัดส่งแตงโมของเทโลโลชั้นที่ห้าอย่างสม่ำเสมอครับ เทโลโลสินะทางนี้ อะไรกันคนคนนี้ รู้สึกไม่ดีเลยฮะ ดับของเทโลโลชั้นที่หกยังไงล่ะ จากนี้ไปเจ้านี่จะกลายเป็นมอนคลั่งที่นี่ถ้าล้มเจ้านี่แล้วก็ถือว่าผ่าน ถ้าล้มมอนคลั่งที่มีความรุนแรงกว่าปกติได้แล้วก็ ตอนนี้ก็พิสูจน์ได้ว่ามีพลังพอจะล้ม monster ปกติได้สบายๆเลยใช่ไหมล่ะ ใช่แล้วไปหลบอยู่หลังกำแพงนั่นจนกว่าจะกลายเป็นมอนคลั่งนะเตรียมตัวไว้ดีล่ะไม่มีเหมือนห้าชั้นที่ผ่านมาหรอกนะ อย่างนี้นี่เอง สนุกกับพวกที่ล้มเหลวงั้นเหรอ เลือกอันที่ต้องการได้เลย งานอดิเรกแปลกดีฮะ มาแล้ว monster คือ ตอนนี้มันไม่ตามสลามเหรอ steel slime ยังไงล่ะของมีคมใช้ไม่ได้ผลแข็งมากเลยล่ะนะของมีคมก็ใช้ไม่ได้ผล เอาเถอะแต่ว่าก่อนอื่นก็ต้องลองทักทายก็ด้วย เอส ที อาร์ และ เอส ก่อนละกัน อย่างนี้นี่เองเด้งออกไปเลยงั้นเหรอก็ไม่ค่อยเข้าใจหรอก ต่างกับตอนเขาของซิลิคอน ทั้งแข็งทั้งทนทานสมกับเป็น steel คงจะใช้พลังเพียวๆไม่ได้เอาเรื่องเลยล่ะ ถึงจะใช้กระสุนอัคคีก็คงไม่ได้ผล แช่แข็งด้วยกระสุนเยื่อแข็งแต่ถ้าน้ำแข็งแตก ไม่สิเดี๋ยวนะ ทำไมต้องจำกัดการใช้กระสุนเวทแค่นัดเดียวล่ะ คุณยอดตา ไม่เป็นไร พอดีคิดเรื่องน่าสนใจขึ้นมาน่ะ เอาล่ะเข้ามาเลย steel slime กระสุนอัคคีแต่ว่า ไม่ค่อยได้ผลเลยค่ะ ไม่หรอกต่อจากนี้ต่างหากล่ะ เอ๊ะ ครั้งนี้คือกระสุนเยือกแข็งค่ะ แต่ว่าคุณโยดะตอนตั๊กแตนก่อนหน้านี้ถึงจะแช่แข็งก็ล้มไม่ได้นี่คะ ใช่แล้วคิดแบบนั้นใช่ไหมล่ะ ถ้างั้นก็โอร่า เอ๊ะ แตกเหรอทำได้ยังไงกันคะ การเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิฉับพลันยังไงล่ะ ทำให้ร้อนและเย็นลงในเวลาสั้นๆจะทำให้เกิดการขยายและหดอย่างรวดเร็วหลังจากใช้กระสุนอัคคีก็แช่แข็งด้วยกระสุนเยือกแข็งทันทีพอทำแบบนั้นจะทำให้โลหะแตกง่ายขึ้น สะสุดยอด ไอ้น้องชายก็ไม่ค่อยเข้าใจหรอกนะแต่นายน่ะสุดยอดเลยล่ะข้าทำงานมาที่นี่ตั้งยี่สิบปีประทับใจสุดๆเลยล่ะนะ อนาคตของไซโคสดใสแล้วพยายามเข้าหน้าไอ้น้องชาย ลุงนี่เป็นคนดีหรอกเหรอ ผู้เข้ารับการทดสอบขอยอมรับอย่างเป็นทางการ การสอบใบอนุญาตไซโคลชั้นที่หกขอแสดงความยินดีด้วยสอบผ่าน ตอนนี้หลักฐานการได้รับอนุญาตเอาเก็บไว้ดีๆล่ะจะได้ไม่หายด้วยเหตุนี้ฉัน จึงได้ใบอนุญาตดันเจียนชั้นที่หกถึงชั้นที่สิบของเมืองไซโคล มาอย่างปลอดภัย นี่คือใบอนุญาตของฉันอีกเรื่องคือแอบเก็บกระสุนธรรมดา จากติวสลามมาอย่างลับๆจากนั้นความสำเร็จของการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิในครั้งนี้ ทำให้คิดเรื่องนึงขึ้นมาได้ คุณโยดะได้รับใบอนุญาตมาสำเร็จแล้วนะคะวันนี้ต้องฉลองแล้วค่ะมีอะไรอยากจะทานหรือเปล่าคะ วิธีที่มีประสิทธิภาพพอดับไอ้นั่นแล้ว คุณโยดะเออ อืมใช่แล้วต้องเตรียมตัวอีก เอมิลี่อยากขอความร่วมมือหน่อย ฉันมีของที่อยากได้ เอ๋ เอาละในที่สุดก็ทำสำเร็จ ตกใจหมดเลยนะคะที่คุณโยดะก็บอกว่าอยากได้ปลาทูน่าราคา หนึ่งจุดห้า ล้านไพโลนี่นะ เพราะมีเงินไม่พอหลายวันวันนี้เลยพยายามสุดๆเลยล่ะนะ แต่ว่าจู่ๆเป็นอะไรไปคะอยากทานปลาทูน่าเหรอคะ ไม่หรอกแค่มีเรื่องที่อยากจะลองทำดูนะ ดังนั้นเลยต้องทำให้เจ้านี่กลายเป็นมอนคลั่งอีกครั้ง ดีละมาแล้ว อะมอนคลั่งของปลาทูน่าคือกอริลลาที่โจมตีเมืองไซโคก่อนหน้านี้นี่คะ แต่ว่าไปแล้วกอริลลานั้นออกมาจากปลาทูน่าค่ะ ไม่ต้องห่วงฉันจัดการเองก่อนอื่นก็หยุดการเคลื่อนไหวด้วยกระสุนเยือกแข็ง จากนั้นต่อไปก็ โทษทีนะ มีบางอย่างที่อยากได้จากนายเลยต้องจัดการด้วยปืนนี่ไงล่ะ ซะ สุดยอดไปเลยค่ะคุณโยดะ ล้มกอริลลาที่จัดการยากแบบนี้ ได้โดยใช้เวลาไม่นานเลยค่ะ ว่าแล้วเชียวอย่างที่คิดไว้เลยดอกของกอริลลาคือปืนกับกระสุนธรรมดาเท่านี้ก็ใช้สองปืนได้แล้ว สามารถใช้กระสุนเวททำให้เปลี่ยนอุณหภูมิฉับพลันกับสลามได้เยอะขึ้นแล้วล่ะ ใบอนุญาตก็มีแล้วปืนก็มีสองกระบอก ค่ะคุณโยดะ ได้โปรดอย่าตกลงสู่ด้านมืดเลยนะคะ เอ๊ะเดี๋ยวไม่ต้องห่วงเพราะถ้ามีเอมิลี่อยู่แล้วก็ฉันไม่เปลี่ยนไปหรอกนะ ไม่มีความทะเยอทะยานอยู่เลยสักนิดด้วยเหตุนี้จึงได้อาวุธใหม่และความเป็นไปได้แบบใหม่